สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมสายชลคนโก้เหมือนเดิม วันนี้ก็มาดูไร่ดูสวนอยู่วังน้ำเขียวเด้อตอนนี้ เอามอไซค์มา ก็ลมบรรยากาศเย็นๆ ก็บ้านปลูกข้าวโพดครับนี่ นี่ข้าวโพดผมเลยนี่ แม่แกให้ปลูก 17 ไร่ สองแปลง อันนี้แปลงแรก แปลงนี้ 9 ไร่ แปลงนู้น เดี๋ยวมองไปไกลๆ นู้นเดี๋ยวนะครับ นู้น อีก 8 ไร่ แม่แกแบ่งให้ปลูก นี่ก็ไปส่งงานสกลมาครับ เลยแวะเข้าบ้านวังน้ำเขียว ว่าจะไปชลบุรีเลยแวะนอนบ้านเจ้าของดีกว่า ผมอยู่วังน้ำเขียว เอามอไซค์มา มอไซค์พี่สาว เนี่ยแถวบ้านก็ทำข้าวโพดทำมันอะไรกันด้วย พ่อแม่สุดลูกหูลูกตาแหละ บ้านที่อยู่นาเขา นี่บรรยากาศวังน้ำเขียว ก็นี่แหละครับ ให้มาดูผลผลิต แม่แกทำให้ เองก็ลงทุน เองเป็นทุน แม่เป็นแรง นี่ข้าวโพด ว่าจะทำมันก็รู้ว่ามันดูแลรักษายากโพดทุกวันเนี่ย ไม่คือแต่ก่อน นี่ด้วย แม่ก็มาแซมให้ด้วย แกก็ยังขยันคือกันนี่ด้วย นี่ข้าวโพดแซมนะครับ อันนี้หน่อย ชาวบ้านเขาเรียกแซมนะครับ แซมคือว่ามาปลูกใหม่นะ มันไม่งอกเลยปลูกใหม่ นี่ด้วย เป็นทิวด้วย นี่ครับ ไอ้สวนผสมไป ปลูกพริก ปลูกมะม่วง เห็นอะไรก็ปลูกอะ ขอเป็นของกินได้ ปลูกได้หมด ไถอย่างสามทีแก เก็บข้าวโพด วางเดือนไหนวะ เดือนมีนาวะ ไถไว้ แล้วก็มาไถอีก แล้วก็มาไถอีก ไถแปะ ไถกบ ไถดะ ไถสารพัดสารปีไป นับได้แล้วสามรอบ โอ้ บรรยากาศตอนนี้ก็ เดี๋ยวเด้อ กี่โมงแล้ววะเนี่ย 16 นาฬิกา 35 นาที นู่นเมียมากับเมีย นู่น นี่แหละแก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าใครมีที่มีทางอยู่บ้านเองก็ ทำงานอยู่ในเมืองก็ มีทุนมีรอนก็มาทำอย่างผมก็ได้ครับแบบนี้ เพราะว่าเองก็ยังไงก็ต้องกลับมาตายหลังอะ ไม่ว่าจะใครดอก ถ้าใครพูดถึงถ้าใครมีที่มีทางนะครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย เองก็ไปหาทุนมาลงทุนข้าวโพดก็อาศัยว่าอันนี้ก็เป็นเงินก้อนไป ก็บ้านก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ บรรยากาศวังน้ำเขียว เมีย ลมก็ชิวๆ โทษด้วยพี่น้อง ลมมันแรงครับ ดูอะ ใบไม้ นี่ก็ต้นมะม่วงต้นนี้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อย โอ้ยแม่เอ้ย จักมีลูกไม่รู้นี่ เรียกมะม่วงป้อม กับบ้านโคราชเรียกมะม่วงป้อม มีฮอดหน่อไม้ นี่ครับ โอ้ เห็นแล้วก็อยากกลับมาอยู่บ้านแกเอ้ย แต่มันก็อย่างว่าแก มันยังไม่ถึงเวลา หมดหนี้หมดสินมาอะไรแหละ ยังจะมา ลมพัดชิวๆ เลยครับพ่อพี่น้องเอ้ย ให้ดูบรรยากาศ แต่ก็บ้านมันไม่มีน้ำนะครับ คือข้าวโพดแถวบ้านทำตามฤดูกาล โอ้ ถ้ามีน้ำ เจาะน้ำทำตลอดปีก็ดีกันแหละ เพราะข้าวโพดมันก็ 3 เดือน 4 เดือนว่าได้เก็บนี่ครับ มันก็พอทำอยู่เลยครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันเจาะน้ำไม่ได้ครับ เป็นแต่แล้ง เป็นแต่หินข้างล่าง หินก้อนอย่างใหญ่ โอ้ย เห็นแล้วก็มีแรงเลยพ่อพี่น้องเอ้ย ไม่ว่าจะใครแล้วครับ มาดูไร่เจ้าของ โอ้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ส่ำนี้ครับ ข้าวโพด นี่ครับ โอเคเด้อพ่อพี่น้อง ใครกำลังเดินทางก็เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อ ทั้งไปและกลับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะ หน้าฝนก็เพิ่มความระมัดระวังจังเด้อในการสัญจรนะพ่อพี่น้อง จากผมสายชลคนโก้เหมือนเดิม โอเคครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง